สวัสดีนะจ๊ะ วันนี้พามาเดินตลาดนัดค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปซื้อเอ่อเต้าหู้เหม็นนะคะ เนี่ยค่ะ เต้าหู้เหม็นเจ้านี้อร่อย ชอบกินประจำ แต่เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปซื้ออ่าพวกอะไรอะขนมเหรอ เออ เด็กๆของชอบเนาะขนมอะ หลังจากที่ล็อกดาวน์ไปนานนะคะ ก็เนี่ยครั้งแรกที่มาเดินตลาดตรงนี้นะ ตลาดใกล้บ้านเองเป็นตลาดนัด เราก็พามาเดินกันเนาะ พาเด็กซื้อขนมสักหน่อย เปิดหูเปิดตา ตลาดนัดมาเลเซียก็เหมือนบ้านๆเราเนาะดูสิ อืม มีขนม นี่ไงขนมกรุบกรอบเด็กน้อย คล้ายๆกับบ้านเราแหละ แต่อาหารการกินอาจจะไม่เหมือนกัน เนี่ยค่ะ เด็กน้อยชอบมุมนี้ นี่ยาสมอฉันหยองนี่ค่ะ
三包八块来可以选来，要什么吗？
อ้า ยาสมอ
都有，来看一下来。
นี่ ขนมเด็กน้อยจ้ะ นี่ไงนี่ไงช็อกโกแลตเยอะมากไหมแม่
Have balls,
<laughs>
balls, balls, balls.
นี่นี่นี่
Oh, gummo.
นี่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 ชอบกินอะไรแบบเนี้ยดูสิ เออยาสมอ you you take you take แต่ไอ้ตรงนี้เป็นบ๊วย จะพูดภาษาจีนอีกแล้ว <laughs> ลิ้นพันกันค่ะ บางทีก็จะพูดภาษาจีน
You pick one of this one?
ยาสมอไหมแม่พาเด็กๆมาเดินตลาดนี่ยาสมอนี่ยาละหอยกับกี่ขวาแม่ยาสมอ What do you want? You want this อ่ะ this one สีสมออะไรอ่ะ โอ้ same same ช็อกโกแลตนี่ล่ะก็อายไหมซื้อไหม
No gummy.
โอ้คือขนมอะไรอ่ะ น่าจะเป็นช็อกโกแลต โอ้ยเหมาทอง เหมาทอง เหมาทอง
Oh, gummy shark?
เหมาทองกลับบ้าน สิ
I kind of want this one.
เอาทองไหนดี <laughs> เดี๋ยวสมอเห่าแล้วอ่ะเห่าแล้ว โอเค ขนมแบบปิ้งๆบ้านเรา ค่ะ ตลาดนัด ขนมคล้ายๆบ้านเราเนาะ ไปต่อ มีทุเรียนด้วย ไล่ไล่ไล่ซาลาเปา ขนมจีบซาลาเปา เดี๋ยวเราจะพาล่อไปซื้อ เต้าหู้เหม็นนะคะ เพราะว่าชอบกินเต้าหู้เหม็น เดินลัดไปตรงนี้ก็เจอค่ะ โอ้โอ มีขนุนด้วย ทุเรียน ทุเรียน <laughs> เด็กน้อยไป ไปไหน <laughs> ปะโก มีเป็ด มีเป็ด คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันยังเปิดแบบว่าไม่เต็มที่เนาะ โอเค ตอนนี้เสียกระเป๋า อย่าให้อุ้มแล้ว ตอนนี้เสีย นี่มามี want buy something here first. ถึงแล้วนะจ๊ะ ซื้อเต้าหู้ โอแค่นี้ล่ะ แค่นี้ล่ะ ซื้อมาแล้วนะคะ เต้าหู้เหม็นของเรานะคะ เต้าหู้เหม็นนะคะ นี่เหม็นมากเลยนะคะ กินคู่กับผักดอง คล้ายๆกิมจิของเกาหลี กลิ่นนี่สุดยอด แต่อร่อยนะคะทุกคน อร่อยอร่อย แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยนะ นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มต้องจิ้มเยอะๆ แซ่บ นี่ โอ้โอ นะคะ เต้าหู้เหม็นของเรา อร่อยนะจ๊ะ โอเค ห่าวแล้ว ห่าวแล้วว่าสั้น เห็นไหม น่ากินมาก นะคะ โอ้ ไม่ชัดกล้อง อยากได้กล้องใหม่มากเลย หน้าตาแบบนี้นะคะ เต้าหู้ เดี๋ยวเราจะไปลงมือรับประทานกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ลากันแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า